สวัสดีครับ พบกับ ครูแว่นTechnofarm ฟาร์มรู้ดีๆที่เรามีให้คุณในทุกทุกวันนะครับ โอเควันนี้ ใน อี พี ที่ สามสิบ ขึ้นไปนะ มันจะเป็นการทดลองซะส่วนใหญ่ ผลที่ได้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของอภิธานศัพท์ไปดูภาคแรกๆ part แรกๆนะเบื่อถ้าเบื่อหน่อยทฤษฎีเยอะๆ ก็ลองดูครับเผื่อใครจะสนใจ วันนี้เรามีอะไร เรามีปุ๋ยสูตร สิบหก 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 เราเคยพูดไปแล้วนะไอ้สิบหก สิบหก สิบหก มันคืออะไร รวมกันทำไมมันไม่เป็นร้อยวะ ไปหาดูเอา ปุ๋ยเขาเรียกปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ผมหยิบมาวันนี้ก็แต่พื้นฐานแต่ผลการทดลองของผมต้อง reference ตามนี้เลยนะ มันถึงจะได้ผลตามตามที่ผมทดลองนะครับ วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยน้ำกันนะ ปุ๋ยที่ประกอบด้วยไนโตรเจน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัสตัว P สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว K โพแทสเซียม สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปุ๋ยที่ผมใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผมใช้หลายๆยี่ห้อ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณาหรืออะไรนะ โอเคไหมครับ อ่า มันเป็นปุ๋ยที่ใช้กับพืชทั่วๆไปอ่ะ นะครับ ใช้ก็หวานๆโปรยๆไป ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนปุ๋ยให้มันเป็นในรูปของรูปแบบของสารละลาย ถ้าเราต้องการเลี้ยงพืชปลูกพืชแบบไฮโดร หรือหรือนะ เราต้องการปุ๋ยน้ำเพื่อเอาไปฉีดพ่น พืชนะครับ ก็ทำได้นะครับ การการให้ปุ๋ยมีหลายวิธี ถ้าเป็นดิน ถ้าเป็นปลูกบนแบบบนดิน จีโอโปนิกส์นะครับ ก็เอาปุ๋ยโรยๆไปเนาะ แล้วก็ค่อยๆให้มันน้ำซักล้างสารธาตุธาตุลงไปในดินทีละนิดทีละนิด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเราจะผสมให้มันเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ความเจือจางก็เพื่อนๆก็ไปจัดการเอา ปกติแล้วความเจือจางนะ ความเจือจางอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำบวกปุ๋ยที่โรยลงไปนั่นแหละครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ผมคิดให้ดูแล้วกัน <coughs> อันนี้แบบ สูตรง่ายๆนะ หรือเราจะใช้พวกอะไรอะ เอ่อ น้ำหมักชีวภาพอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้ประมาณสัก ศูนย์จุด สองห้า ประมาณนั้นนะ เช่น เอานี่แบบสูตรง่ายๆเลยนะ คือมันเพื่อไม่ให้มันเข้มข้นเกินไปอ่ะ นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองมาเช็คว่า ทำขนาดนั้นอ่ะ มันเทียบกับปุ๋ยน้ำได้อย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยววันหลังเนาะ เอาเป็น อี พี หลังๆ อันนี้ อี พี นี้แค่ทำทำวิธีเนี้ยแล้วได้ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำที่มีค่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมคิดสูตรให้ก่อนนะ ปกติถ้าเราจะเอาไป เอ่อ ไปฉีดพ่นอะไรประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นพวก สารอะไรปุ๋ยพวกปุ๋ยหมักอะไรปุ๋ยน้ำหมักอะไรเงี้ยเราจะใช้ประมาณสักห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะผมจดตรงนี้ไว้นะห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเดี๋ยวเขาเขาหน้านู้นเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้ดูว่าไอ้ห้าสิบซีซีน้ำยี่สิบลิตรเนี่ย มันคืออะไรวะพี่ผมก็จะใช้ ปุ๋ยน้ำวันนี้แหละที่ได้แล้วเดี๋ยวเราไปละลายกันส่วนห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรที่มันจะเป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไร โอเคไหม อืมเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆทำไปเนาะนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 นะครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องมือเลยวันนี้นะครับไปง่ายๆครับวันนี้สมองโล่งๆภาพวนไปเรื่อยๆนะผมพากไปเรื่อยตามสูตรนะเรารู้ใจกันแล้วนะเพราะเป็นวิธีที่ผมทำงานง่ายที่สุดเพื่อนๆก็ดูอ๋อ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 มันจะอ๋อง่ายขึ้นไม่ต้องรอคำพูดผมไปเรื่อยๆฮะ อยากดูตอนไหนดูฮะไม่อยากดูข้ามไปฮะอยากดูแต่ภาพปิดเสียงก็ได้ครับ <laughs> แต่เพื่อนเลยฮะ โอเคอุปกรณ์วันนี้เรามีอะไรมีแก้วมีปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สิบหก มีช้อนแล้วก็มีเครื่องวัด อี ซี ไอ้สามอย่างข้างบนเพื่อนๆหาได้อยู่แล้วล่ะส่วนไอ้เครื่องข้างล่างเนี่ยผมทำว่าไม่ต้องไปซื้อฮะไม่ต้องไปซื้อเพราะที่ร้านผมก็ไม่มีขายครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำให้จดสูตรไปได้เลยนะ ช้อนมาอันหนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าช้อนอะไรถ้าดูไปแล้ว ช้อนโต๊ะโอเคนะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำแก้วหนึ่งอันนี้แก้วเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหรือแก้วกาแฟนั่นแหละที่คุณไปซื้อกันแก้วละยี่สิบบาทอะก่อนเข้าออฟฟิศเนี่ยเก็บกลับบ้านมา มีอะไรอีก ปุ๋ยอ่าปุ๋ยเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนี่แหละครับ ผมทำไงต่อ ก็เปิดฝามันออกมาครับเปิดปากถุงออกมาค่อยๆแกะอย่างระมัดระวังช้อนนี่ควรจะเป็นช้อนแห้งนะเวลาตักมันจะได้ไม่ติด ตักมาเลยฮะหนึ่งช้อนแบบเสียบเข้าไปเลยซวบยกขึ้นมาผมไม่ไม่วัดเลยนะว่ามันกี่กรัมกี่อะไรยังไงเอาสูตรง่ายๆเลยครับเพราะว่าไอ้ part แรกๆผมวัดให้แล้วนะครับแต่ในความเป็นจริงก็ไม่จำเป็นอันนี้จดเอาไปใช้ได้เลย ปั๊บ เทใส่แก้วครับ แล้วไงต่อฮะ ผมจะละลายมันใช่ไหม เราจะละลายปุ๋ยด้วยอะไร น้ำดิอ่าเราไปหาน้ำมาน้ำที่ใช้กับน้ำ การประปา นครหลวงนี่แหละครับที่มีค่า อี ซี ศูนย์จุดสาม โอเคไหม ศูนย์จุดสาม มิลลิซีเมนต์ต่อเซนติเมตรนะครับไม่ต้องคิดนะใส่น้ำเข้าไปให้เต็มแก้ว อย่างนี้เต็มมาขอบๆประมาณนี้ฮะ แล้วก็ทำการคนเอาช้อนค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 น ผมคนใช้เวลาหนึ่งนาทีนะเป๊ะเลยคนคนคนไปเรื่อยๆเพื่อให้มันละลายแตกตัวให้ได้มากที่สุด นะครับหลังจากนั้นผมก็ทำการวัดค่าครับ หยิบเครื่องมา set zero ให้ได้ อ่าโอเคอุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบแปดจุดหก เวลาก็ประมาณสามทุ่มนะครับ วัดเลยฮะเสียบลงไปปุ๊บค่าออกมา สี่สิบจุดห้า ไมโครซีเมนต์ต่อเซนติเมตรโอเคไหมค่าที่เราใช้ใน ระบบไฮโดรไฮโดรโปนิกส์คือสองไมโครซีเมนนะครับแบบเต็มๆเข้มๆเลย นะครับ เราก็ มาทำการเจือจางมันลง สมมุติว่าเราไม่ใช้สองอ่ะเราใช้ที่หนึ่งละกันเพื่อพืชเรายังเด็กๆอยู่ เราก็ต้องมาละลาย จากสี่สิบให้เป็นหนึ่งเนาะ จำได้ไหมทำยังไงแล้วก็ ตักน้ำใส่เข้าไปฮะ โอเคไหมตักน้ำใส่เข้าไป ใส่เข้าไปกี่แก้วพี่ ก็คิดซะว่าทำให้มันเป็นสี่สิบแก้วอ่ะมันก็จะได้เหลืออยู่หนึ่งไง เรามีน้ำหนึ่งแก้วเรามีน้ำปุ๋ยอยู่หนึ่งแก้วแล้วใช่ไหมเราเอาน้ำเปล่าอีกสามสิบเก้าแก้วอ่ะใส่นี้มาเลย แล้วก็เทตู้มลงไป ความ สารละลายก็จะถูกละลายออกไปครับจนเหลือแค่หนึ่งในสี่สิบ โอเคไหมคิดง่ายๆแบบนี้เลยหรือถ้าเราต้องการสารละลายที่อยู่ที่สองมิลลิซีเมนต่อเซนติเมตรทำไงครับ เอาสองหารสี่สิบตกยี่สิบเรามีน้ำหนึ่งแก้วแล้วเราเพิ่มอีกสิบเก้าแก้วที่เป็นน้ำเปล่าครับแล้วก็เทลงไปในในภาชนะใหญ่ๆครับตู้มลงไปเลย เราก็จะได้น้ำ น้ำปุ๋ยที่มีความ เข้มข้นของสารละลาย ปุ๋ยสิบหก สิบหก สิบหก ขนาดสองมิลลิซีเมนต่อเซนติเมตร โอเคป่ะ ประมาณนั้นไม่ยากเนาะนี่ผมทำให้แล้วนะจดไปใช้ได้เลยนะครับปุ๋ยสูตรนี้นะสลายมาได้ค่า อี ซี เท่านี้ โดยสัดส่วนตามนี้แล้วที่เหลือเพื่อนๆไปจัดการกันเอาเองณตอนนี้นะ สี่สิบจุดห้า เอาไปใช้ก็ตัวเลขนี้นะครับแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันจะแตกตัวออกไปอีกแล้วเรามาดูว่า ผ่านไปสักยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกสามชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยอัตราการแตกตัวการละลายมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะทำการวัดให้นะครับอันนี้คือค่าคร่าวๆที่ได้วันนี้ส่วนอีกค่าอีกค่าหนึ่งก็คงได้วันพรุ่งนี้นะครับหลังจากที่ เราละลายปุ๋ยแล้วและเราทิ้งเอาไว้ในภาชนะมันจะแตกตัวเพิ่มอีกเท่าไหร่แต่ถ้าตอนนี้เอาไปใช้เลยนะครับเอาไปผสมเอาไปพ่นใส่แปลงพืชก็จะเริ่มต้นที่ตัวนี้ครับเพราะว่ามันก็จะหยุดการละลายมันจะละลายอีกทีเมื่อมีน้ำลงไปโดนมันอีกทีในอีกวันหนึ่งมันก็จะเจือจางไปเรื่อยๆแต่ถ้าผมเก็บใส่ภาชนะเอาไว้ผมยังไม่ใช้มันนะวันนี้ วันพรุ่งนี้ ค่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็คอยติดตามดูนะครับจดผลไปได้เลยวันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ